สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะเปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินนะคะ อีกหนึ่งพิกัดของเรานะคะ คลองแปดธัญบุรีปทุมธานีนะคะ โครงการนี้ค่ะเราเหลือแค่สองแปลงนะคะ จริงๆก็เหลือหนึ่งแปลงแล้วค่ะหนึ่งไร่ค่ะ แต่เรามาทำการแบ่งเป็น สองแปลงค่ะ แปลงละสองร้อยตารางวานะคะค่ะ จะเป็นแปลงที่แปดนะคะ แปดจุดหนึ่ง แล้วก็ แปดจุดสอง นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลเริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ หมุดตรงนี้นะคะนี่ค่ะลายตรงนี้นะคะ ตามมาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะแบ่งเป็นสองแปลงแปลงละสองร้อยตารางวานะคะ ตารางวาละ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ เราแบ่งจากหนึ่งไร่นะคะมาทำเป็นสองแปลงนะคะ เนี่ยค่ะ จุดสิ้นสุดของอ่าสองร้อยตารางวาของแปลงที่แปดนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แปลงนี้นะคะ สถานที่ใกล้เคียงก็อยู่ใกล้กับสหการประมูลรถนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับตลาดนัดคลองแปดค่ะ เข้ามาจากถนนรังสิตนครนายกมายังตรงนี้ค่ะ ไม่เกินแปดร้อยเมตรนะคะ ตอนนี้ก็คือแปลงที่สองค่ะ มี แปดจุดหนึ่ง กับ แปดจุดสอง นะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อีกหนึ่งแปลงของเรานะคะสองร้อยตารางวานะคะ สองร้อยตารางวานะคะ ตรงนี้ค่ะ เหลือแค่สองแปลงนะคะ ในโครงการคลองแปดธัญบุรีนะคะ จะมาถึงจุดสิ้นสุดทองสีเขียวนี้นะคะ อีกหนึ่งแปลงนะคะ แปลง แปดจุดหนึ่ง กับ แปดจุดสอง ค่ะ ตารางวาละ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ โครงการนี้เหลือแค่สองแปลงเท่านั้นนะคะ ตารางวาละ เก้าพันห้าร้อย นะคะสำหรับตรงนี้เหมาะทำอะไรเหรอคะ ทำธุรกิจทำโกดังได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ สร้างบ้านได้ค่ะ สร้างโกดังได้นะคะอ่าเหมาะมากเลยค่ะแถวนี้นะคะ อยู่ใกล้รังสิตการ์เด้นนะคะ ฝั่งตรงนั้นไปก็จะเป็นรังสิตการ์เด้นนะคะ นู่นถ้าเข้าทางเข้ามานะคะ ถนนทางเข้านี่ก็กว้างประมาณแปดเมตรนะคะ หกถึงแปด เมตรนะคะ เข้ามาจากนู้นนะคะ ถนนรังสิตนครนายกเข้ามาประมาณแปดร้อยเมตร จะมาถึงยังแปลงที่ แปดจุดหนึ่ง และ แปดจุดสอง นะคะ ซึ่งเราแบ่งเป็นแปลงละสองร้อยตารางวานะคะรีบทักเปิ้ลมาเลยนะคะ เพจขายที่ดินนะคะ Facebook นะคะ เปิ้ลนักขนันค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด สาม ศูนย์ เก้า นะคะ YouTube นะคะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ